สเตโกซอรัสร่างสุดท้าย จะกลายเป็นปีศาจแบบไหนเอ่ย แกลิมิมัสร่างพิเศษสองตัวรวมกัน จะเป็นยังไงเอ่ย เอาล่ะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม นายอาตี๋ปะไปนะครับกับเกม Crazy Dino Park สร้างสวนไดโนเสาร์สุดบ้าคลั่งกันอีกเช่นเคยนะครับผมสำหรับในวันนี้เราจะมาทำการตามหาชิ้นส่วนหัวกะโหลกเจ้ามังกรในตำนาน เพื่อมาประกอบและก็ฟื้นคืนชีพ สิ่งมีชีวิตในตำนานตัวแรกของพี่ แม่ไม่รู้เหมือนกันว่าจะทำได้หรือเปล่านะ แล้วก็จะมาเปลี่ยนร่างเจ้าสเตโกซอรัสให้เป็นร่างสุดท้ายกันด้วย แม่เตรียมเงินมาอย่างเต็มที่กันเลยทีเดียว ว่าแล้วก็แม่ไม่เสียเวลา ตอนนี้เดินทางไปที่เกาะลึกลับกันเลยดีกว่า ไปเลยเพื่อน เดี๋ยวเราจะต้องรีบตามหาแม่ชิ้นส่วนหัวกะโหลก ดูสิเฮ้ย มีคนมาขุดใกล้ๆ อืม คราวนี้นี่เราเป็นธงสีแดง อุ๊ย เออ แถวนี้นี่รู้สึกว่าจะมี ฟราบ วงยังกว้างอยู่ ขอวงแบบแคบๆหน่อยสิ เฮ้ย เจอแล้วเพื่อน นี่กระดูกอะไรเอ่ย เหมือนจะเป็น อุ้ย ชิ้นเล็กชิ้นน้อย เอ้ย อย่ามายุ่ง เฮ้ย เจอแล้ว ของพี่ อย่านะ เอ้ย เรียบร้อย หืม เกือบแย่ครับผม โอเค อุ๊ย เอ้า ทำไมมันเจอไวเหลือเกิน โอ้โห ฟรืบ แถวนี้มีอีกหนึ่งชิ้น ตอนนี้นี่เราเจอแค่สองชิ้น เฮ้ย เจอแล้วเพื่อน โอ้โห คนมันแย่งขุดอะไรกันเยอะ อืม แถวนี้มีสัญญาณอยู่ครับผม เฮ้ย อยู่ตรงไหนเอ่ย อืม ใกล้ๆ น่าจะแถวนี้ ขุดไปเลยสองที่ไม่เสียเวลา อุ๊ย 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 อืม อยู่ด้านบนแน่ครับผม เฮ้ย เออ ไม่เจออีก โอ้โหย อาจจะอยู่ใกล้ๆตรงนี้ ปั๊บ เจอแล้วเพื่อน โอ้โห ได้มาเท่านี้ ไหนดูสิ อุ้ย กระดูกที่เราจะต้องใช้ในการฟื้นคืนชีพ ก็ยังขาดอีก อื้อหือ ซี่โครงเอามาทำอะไรวะเนี่ย แม่เกินมาสองชิ้น อยากจะได้ชิ้นเล็กชิ้นน้อย งั้นตอนนี้ นี่เก็บตังค์ไปก่อน อุ้ย เรียกได้ว่าเปอร์เซ็นต์ของเจ้านี่น่าจะ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เกือบจะได้ครบแล้วนะ เจ้าสเตโกซอรัสดีกำลังจะเป็นร่างสุดท้ายครับผม ท่าทางน่าจะเท่ สเตโกซอรัสร่างสุดท้าย จะกลายเป็นปีศาจแบบไหนเอ่ย ลองดูสิ ว้าว หุย ปีศาจปากกว้าง <laughs> คล้ายๆกับไอตัวเขียวๆที่ปากใหญ่ๆเลยนะ อื้อหือ ปากกว้างไปถึงรูก้น ทรงผมนี่เฟี้ยวสุดๆ แม่สเตโกซอรัสสี่ลูกตา ดูพละกำลังหน่อยสิ โอ้โห รู้สึกว่าเลือดก็ไม่ค่อยเยอะมาก speed สองร้อยแปดสิบ โจมตี สี่สิบแปดครับผม เป็นตัวที่ยังไม่เก่งเท่าไหร่ นี่ก็คือแม่หน้าตาของมันแบบชัดๆ นี่กระพือครับผม <laughs> คะแนนความนิยมก็ขาดอีกนิดหนึ่ง จะไปเปลี่ยนร่างตัวอะไรกันดีนะ รู้และคราวนี้เดี๋ยวเราตามหาเจ้าไตรเซราทอปอีกหลายๆตัวกันดีกว่า ไปเลยเพื่อน เจ้าไตรเซราทอปจำได้ว่ายังใช้เงินขุดไม่เยอะนี่ไง ประมาณ หนึ่งหมื่น ลุย เราจะต้องเปลี่ยนร่างเจ้าไตรเซราทอปให้กลายเป็นร่างสุดท้าย เออจะได้แบบว่าสำเร็จภารกิจ อืม ปึ๊บปึ๊บปรึ๊บ เจ้าไตรเซราอุ๊ยโอ้โห ไข่ลายจุดให้ทุกคนได้เห็น แม่ได้ไข่มาหนึ่งฟอง เดี๋ยวพี่ขอทำการ แม่ขุดแป๊บหนึ่งนะทุกคน ได้มาแล้วหนึ่งตัว เจ้าไตรเซราทอปอืม เดี๋ยวจะพาไปดูว่าตอนนี้นี่ เรามีตัวเล็กอยู่กี่ตัว ออกมาเลยเพื่อน เจ้าไตรเซราทอปอ่ารวมร่างไปก่อน เฮ้ย ฟริง ดูสิอืม ต้องมีร่างสามก่อนใช่ไหม อ่ารวมไป จัดการ ออกมาเป็น ร่างสามแล้วก็ขาดเจ้าตัวเล็กอีกประมาณสามตัวเราจะได้เปลี่ยนร่างสุดท้ายเออก็ดีเหมือนกันไปหาก่อนนะเพื่อนอีกสามตัวอืมก็เยอะเหมือนกันนะเนี่ยตั้งสามตัวเลยเดี๋ยวตอนนี้นี่เรามาทำการฟักไข่กันเลยดีกว่า นี่ฟรึบ โอ้โห เพิ่งเปลี่ยนร่างไป <laughs> หาเพื่อนมาให้เจ้าแองคิโรซอรัสอีกหนึ่งตัวและตอนนี้เราก็จะฟักไข่ลายจุดเข้าไป อืมรอไปเลยเป็นวันนั่นมันอะไรแวบๆอืมลองใช้ระเบิดดูสิ เอ้ยบรึมโอ้ไข่สีม่วงเฮ้ยได้ทั้งไข่ลายจุดแล้วก็ไข่สีม่วงเลยนะหืมโคตรดี part นี้นี่กลับกันก่อนโอ้โห ไข่ลายจุดกำลังฟักแล้วก็ไข่สีม่วงกำลังรอเป็นคิวต่อไปหลังจากที่หามาสักพักตอนนี้เจ้าไตรเซราทอปก็ได้ตัวสุดท้ายมาแล้วจ้า โอ้โห ร่างที่สองมาก่อน แม่กว่าจะแบบว่า ได้เจ้าตัวเล็กนี่เสียเวลาจริงๆนี่เจ้าไตรเซราทอปอุ้ยค่อยๆอัปเกรดร่างเรื่อยๆเอาละเจ้าไตรเซราทอปร่างสุดท้ายมาเลยเพื่อน เฮ้ยจะเป็นปีศาจแบบไหนโอ้โหนี่มันเขาหรืออะไรวะเนี่ย <laughs> ดูน่ากลัวที่สุด อเรียกได้ว่าใครโดนเสียบนี่แผลเหวอะหวะแน่นอนนะผมเจ้าตัวนี้และเราก็สำเร็จภารกิจนี่ตอนนี้นี่โอ้โหมีแต่ quest ที่ยังไม่ผ่านเจ้าไตรเซราทอปตอนนี้นี่เลือดถือว่าค่อนข้างจะเยอะ Attack พอสมควรมี defense ที่มากกว่า Attack อีกนะแล้วก็ speed นี่พอใช้ได้หน้าตาก็โอ้ยจะเป็นประมาณนี้ <laughs> ถึงน่าจะดูแบบว่า แปลกๆนิดนึงแต่ความโหดนี่จัดเต็มแน่นอนเออใช่จะบอกว่าตอนนี้นี่พี่ก็บังเอิญได้เจ้าแกลลิมิมัสที่เป็นแบบว่าไข่พิเศษมาสองตัวเจ้าแกลลิมิมัสร่างพิเศษสองตัวรวมกัน จะเป็นยังไงเอ่ยเฮ้ยโอ้ยเรืองแสง <laughs> ในที่สุดก็ได้ตัวพิเศษมาเป็นร่างที่สองเจ้าตัวนี้เป็นตัวแรกเลยนะนี่โอ้โห speed เจ็ดร้อยเจ็ดสิบ แม่ตัวนี้นี่เร็วไปไหนวะเนี่ยเผื่อใครอยากจะเห็นเจ้านี่ชัดๆเดี๋ยวเราก็มาทำการแม่ใช้เจ้าร่างสุดท้ายของนี่ไตรเซราทอปแล้วก็เจ้านี่สเตโกซอรัสไปเลยเพื่อนเจ้าสองตัวนี้จะสู้โหดแค่ไหนอุ้ยมาเจ้าสเตโก ดูสิฟรึบ นี่โจมตีห้าสิบห้า อ่าปากไปกัดมัน <laughs> ก็ยังพอใช้ได้โจมตีเบาไปนิดหนึ่งถ้าไม่คิ อือหือ speed ฉันก็อุ้ยไม่ได้เหนือกว่านายเลยนะนี่ตายซะเถอะ โจมตีห้าสิบเก้าโอ้ยต้องป้องกันแล้วมั้ง เดี๋ยวเราจะลองป้องกันฟรึบยี่สิบเอ็ดโจมตียี่สิบสามอุ้ยป้องกันอุ้ยตายก่อนอือหือไอตัวกินเนื้อนี่มันโหดเหลือเกินอ่าเอ้ยชึบ โอ้โหถ้าไม่คิก็เบาอยู่นะอย่ายี่สิบสามจึ๊บอุ้ยกดพลาด เฮ้ยโอ้ยเลือดเยอะแต่โดนโคตรแรง อืม critical หน่อยเพื่อน รู้สึกว่าตัวพิเศษพิเศษนี่จะโจมตีแรงกว่าเจ้าตัวนี้นี่อืม อย่างน้อยก็รวมร่างกันไปก่อน เอ้ยฟรึบแม่เอาความเท่ โอ้ยโคตรแรง ตอนนี้เลือดของศัตรูค่อนข้างจะเหนือเอ้ยจึ๊บโอ้ยกดพลาด ไม่ โอ้โหยอืม มีโอกาสแก้ตัวไหมเนี่ยเออชึบยี่สิบสามชึบยี่สิบสามเฮ้ยอือหือสงสัยต้องลองป้องกันดูดูสิปึ๊บยี่สิบห้าโอ้โหย แม่กดอือหือโคตรยากนี่แน่ ใจเย็นเพื่อนฟรึบสามสิบเก้าอืมอย่าเพิ่งตาย โอ้ยไม่รอด <laughs> วิรู้สึกว่าจะแพ้แบบว่าพวกไดโนเสาร์ที่เป็นสายพันธุ์ที่แข็งแกร่งที่ได้มาทีหลัง เราควรจะไปเปลี่ยนร่างพวกตัวเก่งๆกันบ้างใช่ไหมแม่ตัวแรกๆร่างที่หกยังไม่เก่งมากนี่สมุดบันทึกของเราอุ้ยร่างหกโคตรเยอะต่อไปก็จะเป็นพวกทีเล็กสไมโลดอนนู่นนี่นั่น เดี๋ยวเราจะต้องทำภารกิจ ซึ่งก็จะเป็นเจ้าอามากาซอรัสร่างที่ห้า เจ้าไดโนเสาร์เขี้ยวแวมไพร์อาโรซอรัสเลเวลสี่ แล้วก็เจ้าพาราซอเลเวลห้า เป็นยังไงกันบ้างเอ่ยสำหรับในครั้งนี้ก็เรียกได้ว่าแม่ได้ขุดซากแล้วก็ได้มารวมร่างเจ้าสองตัวนี้เป็นร่างสุดท้ายกันสักทีสำหรับในครั้งหน้านะครับผมแม่พี่จะมาเปลี่ยนร่างไดโนเสาร์ตัวไหน หรือยังไงก็รอคอยติดตามรับชมกันได้ เดี๋ยวจะเป็นตัวที่โหดกว่าเดิมแน่นอน ใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ อยากจะดูตอนหน้าก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกพี่กันด้วยแล้วก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้นะครับผม คนละนิดคนละหน่อย เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ตีรีบมาต่อตอนหน้ากันด้วย ในตอนนี้พี่ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อน ยังไงก็ไว้เจอใหม่ในคลิปหน้า ไปละ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ